ถึงเหรอ500 ซีซีเหรอ
นี่มันมิลลิลิตรนะแต่ เนี่ยมันเยอะเนี่ยนะ
บรรยาย
อันนี้ <coughs> เลี้ยงแบบ คอนโดในชั้นพลาสติกนะครับอันนี้ก็จะได้ประโยชน์ตรงที่ว่ามันจะได้น้ำปุ๋ย เนี่ยครับอันนี้ประมาณ15 วันก็จะได้น้ำปุ๋ยประมาณ500 มิลลิลิตร
แต่สามารถเอาไปเจือจางน้ำ
เอาไปเจือจางนะเจือน้ำได้อีกประมาณ
20 เท่า
20 เท่าครับ
แล้วค่อยไปลด
เพราะว่าอันนี้มันจะคุณภาพจะสูงเกิน
สามชั้นแรกเป็น
3 ชั้นแรกนี่เป็นไส้เดือนครับ
ระวัง โดยอันนี้เลี้ยงด้วย
อันนี้เลี้ยงด้วยกระดาษ A4 แต่อยู่ข้างในครับอะไร นี่ครับ
คุยดูด้วย
นี่ เป็นเส้นๆ เกลี้ยงๆ ครับแล้วก็อันนี้เป็น กระดาษกล่องกระดาษลัง นี่เลี้ยงด้วยกระดาษลัง
กี่วันถึงเป็นอย่างนี้ครับ
15 วันครับ
ก็จะได้เป็นปุ๋ยเลย
จะได้เป็นปุ๋ย
จากกระดาษเป็นแผ่นๆ
อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ เลี้ยงได้3 ชั้น
ก็เจาะรูแต่ละชั้น
เราจะเจาะรูเฉพาะ ข้างบนก็ได้ครับ ครับเลี้ยงแบบง่ายๆ
แล้วก็ในแต่ละชั้นก็ต้องเจาะรูใช่ไหมครับ
แต่ละชั้นก็ต้องเจาะรูให้น้ำ
มันไหล
ไหลลงไปชั้น สุดท้ายนี่ต้องเจาะครับเพื่อที่จะเก็บน้ำปุ๋ย
ก็อยู่นิ่งๆ นิ่งๆ 15 วันจากกระดาษ
5วัน
A4 ขาวๆ
ไม่มีแล้วหายหมดเลย
กลายเป็นปุ๋ยไปละ
กระดาษ โอ้แสดงว่ามันกิน
นี่ยังพอมีขุยมั่งเอาถ่ายดูเอาหยิบขึ้นมา
นี่เป็นกระดาษนะครับ
อยู่นิ่งๆ
ที่เป็นอาหารสำหรับไส้เดือน
ดูชั้นกระดาษกล่อง แต่ละชั้นมีไส้เดือนประมาณ
100 ตัวครับ แต่ละชั้นนี้เราจะใส่ไส้เดือนประมาณ100 ตัว
อยู่นิ่งๆ
ขึ้นอยู่กับขนาดของลิ้นชัก อันนี้กว้าง32ยาว32
โอเค
เซนติเมตรยาว42 เซนติเมตรสูง80 เซนติเมตร เราก็จะใช้ไส้เดือนชั้นละ100 ตัว
ราคาซื้อกล่องนี้ต้นทุนประมาณ300 บาท
300 บาทครับ